และผมเคย มาฝึกมโนมยิทธิ โดยใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ พอครูฝึกบอกให้หยุดคำภาวนาปล่อยจิตให้ว่าง ใจผมก็ไปจับพุทโธทันทีเลยไม่เห็นอะไรเลย เป็นเพราะเหตุไรจึงเป็นอย่างนั้นขอรับ
เป็นเพราะไม่เห็นจึงไม่เห็น
โอ้โห ที่ตอบยานป้ายเลยนะ
อันนี้สมาธิเขาว่าการตั้งใจ
กราบ
ไม่ใช่สมาธิโยกใจเนี่ย
อ๋อ
เราต้องตั้งใจไว้ด้วยภาวนาว่านะมะพะทะความหมายมุ่งหมายมันต่างกัน
กราบกราบ
ไม่งั้นเขาจะต้องมีคำภาวนาหลายๆอย่างทำไมล่ะใช่ไหมล่ะ
กราบกราบ
ถ้าไม่จำเป็นคำภาวนาก็มีอย่างเดียวได้นี่มันมีความจำเป็น
กราบ
ก็แสดงว่าจิตไม่ได้เป็นสมาธิจริงแม้ทุกปจารสมาธิก็ไม่มี แค่นั้นเองนะ
กราบกราบ
ฝึกฝนสมัย
กราบ